โอ้โห นิดเดียวครับ ฟุตบอล7คนรุ่นอายุไม่เกิน10ปีครับ Thai Youth League Season 2ครับ โซนจังหวัดอุบลราชธานีครับตอนนี้แข่งขันกันอยู่ที่โรงเรียนสามัคคี นะครับเทศบาล3สามัคคีนะครับที่จังหวัดอุบล ก็เป็นการพบกันระหว่าง GDB อุบลครับ โกลเด้นบอยอุบลครับ เจอกับฟาคอนอ๋อลูกนี้ไปก็ยังไม่ผ่านกองหลังอ๋อครับฟาวล์หรือเปล่าครับ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์ครับ ม่วง30ครับมาในชุดสีชมพูส่วนโกลเด้นบอยอุบลมาในชุดสีฟ้าครับ
ยิงเลยลูกยิงเลยยิงเลย
คู่นี้ก็ เจอกันมาบ่อยแล้วครับ
ยิงเลยครับยิงเลย เดี๋ยว
นี่เหรอ น่าเห็นไหม ฝนก็เพิ่งตกลงมานะครับ สนามค่อนข้างชื้น เช้าน้องอยู่9ก็ชนะบายไปแล้วครับ โอ้ประตูค่อนข้างใหญ่ครับ คิวเปิดมาครับลูกนี้ กระดกแต่ไม่ทันครับลูกนี้ มาแล้วครับโอ้ยังไม่ถึงฟาคอนครับ กาโขกไว้ก่อน
15 นาทีนะเว้ย
เป็นลูกแต่มุมของโกลเด้นบอยครับ
ครับสำหรับที่ เห็นอยู่นี้ครับชมกันอยู่นี่เป็นการแข่งขันคู่ที่4นะครับของทั้ง3สนามนะครับมีรุ่นU9 สนามที่1นะครับ รุ่นU11 ปีสนามที่2ครับแล้วก็รุ่นU13 ปีสนามที่3ครับต่อไปจะเป็นคู่ที่5นะครับในทุกทีมนะครับ คู่ต่อไปนะครับมารายงานตัวให้กองการครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูงเลยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล3สามัคคีวิทยาคารของเรานะครับ ท่านผู้อำนวยการประเด็นร่วมรักนะครับก็มาชมอยู่กับพวกเรานะครับในการฝ่ายจัดการแข่งขันที่งานกิจกรรม นะครับมาส่งเสริมกีฬานะครับ
อีคิวจะยิงฟรีคิกลูกนี้
ให้กับน้องๆเยาวชน นะครับห่างไกลจากยาเสพติด ใช้เวลาว่างอย่างมีประโยชน์ครับต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการประเด็นร่วมรักมาณที่นี้ด้วยครับ
เป็นประตูให้กับ โกลเด้นบอยขึ้นนำม่วง30ร้อยเปิดไว้ครับ ยังไม่พ้นอันตรายครับแล้วโอ้ลูกนี้ ไม่มีการโชว์ครับนี่ ดูเหมือนว่าจะทัดบอลนะครับเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรครับ GDB บุกต่อ อีคิวมาลูกนี้ก็ เจ้าหุ่น อีคิวครับได้แดงๆครับโอ้โห เข้าอยู่แล้วครับตาข่ายขาดครับผม เป็นประตูครับ
ครับคู่ที่5 U10 ปีครับหัวพยูนจูเนียร์กับเกียร์ตังยูไนเต็ดครับที่สนามที่ 1
1-0ครับโกลเด้นบอยอุบลครับตาข่ายขาดครับโอ้โห พลังการยิงรุนแรงมากครับ1-0แล้วครับ ขออนุญาตใส่สกอร์แป๊บนึงนะครับ
ส่วนสนามที่2ครับเจริญบอยอุบลกับมาควายเอฟซีครับ เล่นอายุไม่เกิน11ปีครับ
เอาคนบอลคนละลูกนะครับ
สนามที่ 3ครับ อุทุมพรจุลมณีครับกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลครับ พร้อมแล้วมาที่สนามมาที่กองกลางเลยครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาลูกตามบอลไปตามบอลไป
อีกครั้งหนึงครับสนามที่1U10 ปีครับห้วยชเวงจูเนียร์กับโยพันธ์ยูไนเต็ดครับพร้อมยามาที่กองบริการเลยครับ
เอาบอลเอาบอล เอาบอลเอาบอลเฮ้ยนี่ เอาลูกเอา
ส่วนสนามที่2ครับ
ลูกนี้
รุ่นอายุไม่เกิน11ปีครับโกลเด้นบอยอุบลกับนาคาเอฟซีครับพร้อมยามาที่กองบริการเลยครับ
โดนขวาก่อนเมื่อกี้ครับอีคิว เกือบได้ประตูที่ 2ครับโกลเด้นบอย
สนามที่ 3 ครับ รุ่นอายุไม่เกิน13ปีครับอุทุมพรกุลมณีครับกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลมาที่กองบริการเลยครับ
ต้นกล้าครับ ซ้ายลูกนี้ โอ้เล็งแม่นๆมีโอกาสเป็นประตูที่2ได้นะครับไปแล้วครับ โอ้บอลกระดอน เอาละครับแพทริกได้งานโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้เรียบร้อยครับ ยิงไปโดนผู้เล่นหมายเลข31ของ ม่วง30ครับเป็นประตูที่2ครับ แพทริกครับซัดลูกนี้ 2-0 แล้วครับ บอลรายการนี้เป็นการแข่งขัน แบบพบกันหมดนะครับ มาเก็บคะแนนสะสมนะครับมาแล้วครับฟาวคอนล็อกไปทางซ้าย ง้างด้วยซ้ายโอ้เป็นประตูที่3ครับเพิ่งผ่านไปยังไม่ถึง1 นาทีครับ ต้องใส่สกอร์อีกแล้วครับ โกลเด้นบอยบน 3-0 นะครับ ประตูค่อนข้างใหญ่ครับ ก็ ม่วง30จะแก้เกมอย่างไรครับ เอาละครับเจ้าคุณ อีคิวได้บอลแล้วครับมองเห็นแล้วง้างขึ้นมาโอ้โหผู้รักษาประตูกระโดดปัดอย่างสวยงามเลยครับ ผู้รักษาประตูหมายเลข8ของ ม่วง30ครับ เมื่อกี้อีคิวซัดด้วยขวาครับเกือบจะเสียบสามเหลี่ยมครับ เปิดมาลูกนี้โอ้ย แม่ถ้าโดนบอลนี่คือในเรื่องเลยนะครับ
สนามที่1ครับU10 ปีครับเพื่อทวีจูเนียร์กับปูปั๊มยูเต็ดครับพร้อมแล้วมาที่สนามเลยครับ
เป็นโกลเด้นบอยนะครับที่ได้ทุ่มอ๋อไม่ใช่ครับเป็นม่วง30ก็ไปนะครับต้นกล้า ก็ ฝนเริ่มโปรยปลายมาอีกแล้วครับ
รุ่นอายุไม่เกิน11 ปีครับสนามที่2
ต้นกล้าทุ่มไกลไปให้ฮะ
โกลเด้นบอยอุบลกับนาควายครับพร้อมแล้วมาที่สนามเลยครับ ส่วนสนามที่3ครับอุทุมพรจุลมณีกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลครับพร้อมแล้วมาที่สนามเลยครับ
แฮตทริกทำไง ส่งไปให้เจ้าเขตมองเห็นเจ้าคุณโอ้โห คุณยังได้บอลอยู่ เป็นบอลทุ่มของโกลเด้นบอย ยังเป็นลูกทุ่มของโกลเด้นบอยครับ คิวเจ้าคุณโยนมาตรงกลางครับถึงฟาคอนทำไงครับล็อกไปทางขวาแล้วก็ยิงด้วยขวายังติดกองหลังของม่วง30ครับเห็นปั๊มบอลกันอยู่ ครับ โกลเด้นบอยยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับตอนนี้ ตุนไว้แล้วครับ3ตุงเจ้าคุณ โดนสกัดไว้ได้ครับแล้วครับต้นกล้า มีเพื่อนมาช่วยครับ ม่วง30ทุ่งยาวๆมา หาแล้วครับแย่งบอลไปได้ เป็นลูกทุ่มของโกลเด้นบอยครับ ทุ่มไกลๆมาให้อีคิวครับอีคิวจะหลุดไปหรือเปล่าครับแล้วครับ ม่วง30ผู้เล่นหมายเลข30ยังบังบอลไว้อยู่ครับ โอ้โห ปากอนทุ่มมา ล็อกไปทางขวา จะง้างครับยังไม่โดนสกัดจะไปเองก็ยังไม่ได้ครับ บอลหลุดมายังถึงเจ้าเขต ม่วง30ยังหลอกไปหนึ่งยังช่วยกันไว้ได้ครับโกลเด้นบอยนะครับโกลเด้นบอยจะได้สวนกลับ ต้นกล้า เจ้าเขต เจ้าคุณ แต่คุณเลี้ยงไปทางขวาครับมองหาเพื่อนแล้วโยนขึ้นมาจะกึ่งยิงกึ่งพานเป็นประตูครับโอ้เรียบร้อยครับ4-0ครับ โอ้โหครับ กึ่งยิงกึ่งพานครับ เป็นประตูที่4แล้วครับ4-0ครับ ม่วง30ยังไม่ได้ง้างเลยครับ นะครับโกลเด้นบอยบุกต่อ เจ้าคุณ ยังปั๊มบอลอยู่
มินี่
อะไรครับแพทริกมินนี่ ยังล็อกไว้อยู่ครับโดนผู้เล่นของม่วง30แฮตทริกหลุดไปแล้ว กองเชียร์หวัดเสียวแล้วครับ ผู้ตัดสินว่าไงครับลูกนี้ มินนี่ยังมาแย่งไว้ได้แต่ก็โดนม่วง30ทำฟาวล์ครับ ลูกฟรีคิกของต้นกล้า
ข้ามหัวให้คุณข้ามหัวให้คุณเข้าเลย
ยิงตรงๆมีโอกาสเป็นตูนะครับเอาครับอีคิว โยนยาวๆมาครับ
เอาไหมมินี่เอาไหมดีแล้ว
รู้สึกว่าฝนจะตกเฉพาะสนามเรานะครับ อ้าวต้นกล้าลูกนี้ ยังไม่ฟาวครับ เอาละครับอีคิวแทงไปทางซ้ายกับมินี่ง้างส่งคืนนะอีคิวยิงโอ้โหมันเบาเจ้าคุณก็ยังซ้ำไม่ได้ครับผู้รักษาประตูยังคว้าบอลไม่ได้ครับ โยนยาวๆมาครับ เขตจะง้างยิงแล้วลูกนี้
มินี่ได้มินี่
เอาทุ่มเทมากครับอีคิว
หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วเอาเป่าแล้ว
เสือเมื่อ STD เลย ลงมาเล่นต่างจังหวัด โกลเด้นบอยครับเอาชนะม่วง30ไปได้ครับ4-0ครึ่งเดียวไหมครับ ครึ่งเดียวไหม ครึ่งเดียวหรือสองครึ่งเดียวครึ่งเดียวนะครับ โอเคครับ15 นาทีนะครับโกลเด้นบอยเอาชนะไปได้ครับแมตช์แรก เก็บ3คะแนนนะครับ กับบวกอีก4ประตูครับ เดี๋ยวมาพบกันในแมตช์หน้านะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมไปก่อนนะครับนี่ครับโกลเด้นบอยชุดสีฟ้า ม่วง30ก็สู้เต็มที่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ